พบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับสู่พบโลกนะครับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของกลุ่มสิทธิมนุษยชนชื่อดังของโลกนะครับได้ตำหนิสหรัฐ ที่ใช้โดรนโจมตีปากีสถานและเยเมนนะครับทำให้พลเรือนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต แล้วก็ออกมาเรียกร้องให้ยุติการโจมตีเนื่องจากละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนะครับโดรนในกำลังเป็นอาวุธสำคัญของสหรัฐที่ใช้โจมตี คู่ตรงข้ามต้องว่าอย่างนั้นนะครับคู่ตรงข้ามถ้าไทย สหรัฐเห็นว่าเป็นศัตรูก็จะดำเนินการในเรื่องนี้ค่อนข้างค่อนข้างหนักในช่วงนี้ครับก็เลยมี การออกมาต่อต้านกัน องค์การนิรโทษ นิรโทษกรรมสากลนะครับได้เปิดเผยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาได้ว่าสหรัฐสมควรจะยุติ ภารกิจการใช้ อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนที่เรารู้เริ่มจะรู้จักกันดีนะครับ โจมตีในปากีสถานเนื่องจากเป็นการโจมตีที่ละเมิดกฎหมายครับและควรจะนำผู้ที่รับผิดชอบในการโจมตีที่ผิดกฎหมายนี้ มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดยกลุ่มสิทธิมนุษยชนกลุ่มนี้นะครับกล่าวว่าดูเหมือนจะไม่มีความยุติธรรมสำหรับการใช้โดรนโจมตีสองครั้งในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของปากีสถานครับ ใน ในช่วงเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งครั้งนั้นมีแม่เฒ่าวัยหกสิบแปดเสียชีวิตขณะเก็บผักนะครับพร้อมกับเรียกร้องให้สหรัฐสอบสวน รายงานเกี่ยวกับพลเรือนเสียชีวิตและบาดเจ็บจากการโจมตีของโดรนในปากีสถานด้วยครับ ขณะเดียวกันนะครับกลุ่มสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch นะครับก็ออกรายงานอีกฉบับหนึ่งระบุว่าการใช้โดรนโจมตีในเยเมนหกครั้ง ในจำนวนนี้มีสองครั้งนะครับที่ทำให้พลเรือนเสียชีวิตเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศครับข้อเรียกร้องขององค์การนิรโทษกรรมสากลมีขึ้นก่อนการเจรจาที่ทำเนียบขาวนะครับระหว่างประธานาธิบดีบารักโอบามา ของสหรัฐและนายกรัฐมนตรีนาวัช ซาลีฟนะครับผู้นำปากีสถานซึ่งคาดว่าประเด็นการใช้โดรนโจมตีคาดว่าจะถูก หยิบยกขึ้นมาหารือด้วยครับทั้งนี้สหรัฐใช้โดรนปฏิบัติโจมตีเกือบ สี่ร้อย ครั้งนะครับในพื้นที่ชนเผ่าของปากีสถานติดกับพรมแดนอัฟกานิสถานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับซึ่งก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตระหว่าง สองพันห้าร้อย คนถึง สามพันหกร้อย คนนะครับโดยสหรัฐระบุว่า โดรนคือเครื่องมือที่สำคัญและทรงประสิทธิภาพในการปราบปรามกลุ่มหัวรุนแรงนะครับเช่นตาลิบันอันกออิดะนะครับซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ในพื้นที่ชนเผ่าแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีพลเรือนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตไปหลายร้อยคนในการโจมตีเหล่านี้นะครับ เบนเนเมอร์สันครับเป็นผู้เขียนรายงานพิเศษของสหประชาชาติก็กล่าวหากล่าวหาสหรัฐว่าท้าทายบรรทัดฐานกฎหมายระหว่างประเทศนะครับด้วยการใช้กำลังทหารนอกเขตสงครามประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับว่าสหรัฐท้าทายบรรทัดฐานกฎหมายระหว่างประเทศ ด้วยการใช้กำลังทหารนอกเขตสงครามครับ เราไปที่ซีเรียบ้างครับซีเรียก็มีข่าวออกมาไม่หยุดหย่อนนะครับแต่นี่เป็นการพูดถึงสันติภาพในของซีเรีย ประธานาธิบดีบาชาร์อัลอาซาดแห่งซีเรียได้ให้สัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์อันมาจดีนของเลบานอนนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่า ยังมีหลายปัจจัยครับที่ยังไม่พร้อมสำหรับการประชุมเจรจาสันติภาพซีเรียนะครับแม้ว่าชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐกับรัสเซียพยายามที่จะผลักดันให้มีการประชุมให้ได้ที่นครเจนีวานะครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้เช่นกำหนดเวลาที่แน่นอนว่าฝ่ายไหนจะเป็นตัวแทนของประชาชนซีเรียครับนอกจากนั้นแล้วประธานาธิบดีอาซาดยังกล่าวอีกว่าเขาตั้งใจที่จะลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นสมัยที่สามนะครับในปีหน้านี้ อ่าก็ก็ตั้งใจอีกด้วยนะครับว่าจะสมัครเป็นสมัยที่สามโดยบอกว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาห้ามไม่ให้เขาลงสมัครครับส่วนจอห์นแครีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐก็กล่าวหลังประชุมกับเจ้าหน้าที่สันนิบาตอาหรับในกรุงปารีสของฝรั่งเศสว่าความพยายามใดๆก็ตามที่อาซาดผู้นำซีเรียหวังจะได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยนะครับจะทำให้สงครามกลางเมืองไม่ยุตินะครับหากนายอาซาด คิดจะแก้ปัญหาด้วยการลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อเป็นผู้นำซีเรียอีกสมัย ก็ขอบอกเลยว่าสงครามกลางเมืองในซีเรียจะไม่มีวันจบลงตราบใดที่นายอาซาดยังมีอำนาจนะครับนี่เป็นแนวคิดของจอห์นแครีเป็นทัศนคติของจอห์นแครีนะครับแครีได้กล่าวต่อไปว่าฝ่ายค้านของซีเรียไม่เห็นด้วยที่อาซาดจะอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีต่อไปนะครับเพราะอาซาดเป็นลูกระเบิดและแก๊สสำหรับประชาชนเปรียบอย่างนั้นเลยนะครับฝ่ายค้านของซีเรียนี่มองว่าอาซาดนั้นเป็นทั้งลูกระเบิดและเป็นแก๊สสำหรับประชาชนนะครับส่วนการประชุมกลุ่มเพื่อนซีเรียที่ประกอบด้วยรัฐมนตรีต่างประเทศตะวันตกและอาหรับได้เจรจาหารือกันที่กรุงลอนดอนของอังกฤษนะครับโดยหวังว่าจะโน้มน้าวแกนนำฝ่ายค้านซีเรียให้เข้าประชุมสันติภาพที่นครเจนีวาในเดือนหน้านะครับ นายวิลเลียมเฮกครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอังกฤษก็กล่าวว่าการประชุมครั้งนี้ก็เพื่อโน้มน้าวฝ่ายค้านให้ร่วมประชุมสันติภาพซีเรียในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับก่อนหน้านี้สภาแห่งชาติซีเรียฝ่ายค้านขู่คว่ำบาตรการประชุมดังกล่าวนะครับหากฝ่ายนายอาซาดเข้าร่วมประชุมครั้งที่สอง ในนครเจนีวาครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดทีเดียวนะครับ เป็นเรื่องของประเด็นที่มันมันทำให้หลายๆคนคิดว่าสันติภาพมันน่าจะเกิดขึ้นได้ครับแต่พออาซาดบอกว่าจะจะอะไรครับจะมีการ สมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในครั้งที่สามก็หลายๆฝ่ายก็มองว่านี่จะเป็นจุดหนึ่งนะครับของการทำให้สันติภาพไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้ครับ เรามาที่ทางอาเซียนของเราบ้างครับมีเรื่องราวของบรูไนนะครับไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าตอนนี้ทางการบรูไนได้ผ่านกฎหมายเพิ่มบทลงโทษหนัก ลงในกฎหมายซาริยะนะครับหรือกฎหมาย อาญาของ อาญาอิสลาม ที่รวมถึงการปาหินใส่ผู้ที่นอกใจคู่สมรสนะครับซึ่งจะเริ่มใช้ในสิ้นปีนี้โอ้โหกฎหมายปาหินนี่ยังนำกลับมาใช้อีกนะครับในตอนนี้ สมเด็จพระราชาธิบดีนะครับ ฮัจยีอัสซานาโบรเกียมูซิดอาดินวันเดเราะนะครับแห่งบรูไนทรงมีกระแสพระราชดำรัสผ่านสถานีโทรทัศน์แห่งชาติเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับกฎหมายชารีอะห์นะครับที่ได้รับประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาแล้วครับว่า ว่าโดยการกำหนดบทลงโทษนะครับบทลงโทษผู้กระทำความผิดในคดีอาชญากรรมซึ่งจะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการในอีกหกเดือนข้างหน้านี้นะครับ สุลต่านแห่งบรูไนยกตัวอย่างบทลงโทษหลายประการนะครับซึ่งรวมถึงบทลงโทษประหารด้วยการปาหินใส่ผู้ที่คบชู้ครับอันนี้ก็เป็นเป็นภาพที่เราเคยเห็นกันในหนังในอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ทั่วโลกก็พยายามจะลุกขึ้นมาต่อต้านกัน แต่นี่เป็นนัยยะของกฎหมายนะครับในทางศาสนา แล้วก็ยังมีการตัดขาหรือตัดแขนคนร้ายนะครับในคดีลักขโมยตลอดจนการโบยผู้ที่ลอบทำแท้งและดื่มเครื่องดื่มมึนเมานะครับกฎหมายเข้มข้นนะครับในลักษณะนี้ อย่างไรก็ตามครับร่างกฎหมายดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้เฉพาะกับประชาชนที่มี ชาวมุสลิมเท่านั้นนะครับคือคือกลุ่มของมุสลิมเท่านั้นครับปัจจุบันนะครับชาวบรูไนเกือบร้อยละเจ็ดสิบเป็นชาวมุสลิมมาเลนะครับรองลงมาร้อยละสิบห้ามีเชื้อสายจีนครับส่วนที่เหลือเป็นชาวพื้นเมืองท้องถิ่นและชาวประเทศต่างประเทศนะครับที่มาตั้งถิ่นฐานหรือประกอบอาชีพในบรูไนนะครับก็จะอยู่กับ มุสลิมมาเลเนี่ยแหละครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บรูไนถือเป็นหนึ่งในประเทศที่รัฐบาลให้การดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนดีที่สุดในเอเชียนะครับแต่กระนั้นสุลต่านองค์ปัจจุบันก็ทรงเพิ่มกฎระเบียบเคร่งครัดทางศาสนา มันก็ก็ต้องก็ต้องก็เหมือนกับว่ามันจะต้องแลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะประเทศ ดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนดีที่สุดครับเพราะฉะนั้นในแง่ของกฎหมายก็ต้องเข้มข้นอย่างนี้แหละครับประชาชนจะได้ประพฤติปฏิบัติอยู่ใน อยู่ในรูปรอยของจารีตนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการเพิ่มกฎหมายต่างๆเนี่ยนะครับมันมีอยู่หลายๆประการในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเช่นการกำหนดให้วิชาศาสนาเป็นวิชาบังคับสำหรับเด็กชาวมุสลิมนะครับและร้านค้าทุกแห่งในประเทศต้องปิดทำการสองชั่วโมงทุกๆวันศุกร์ครับซึ่งเป็นวันสวดมนต์ใหญ่อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องสำคัญนะครับบางทีเราก็ต้องเอาศาสนามาอยู่กับกฎหมายเหมือนกันครับไม่งั้นมันคุมกันยากลำบาก บ้านเราก็มีกรณีประหลาดประหลาดเกิดขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดถึงแง่มุมในด้านของศีลธรรมจรรยาบรรณไอเอ ทางด้านศีลธรรมทางด้านจรรยาบรรณทางด้านจริยธรรมหรือไม่มีมโนธรรมในใจกันเลยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะครับสำหรับที่จะควบคุม ถ้ากฎหมายเราไม่เข้มแข็งพอครับ จากบรูไนก็มาที่ยวนครับยวนกับบรูไนนี่กำลังจะจับคู่กันในเชิงการศึกษานะครับคือเขาจะดูแลกันหมายถึงว่าจะแลกเปลี่ยนการศึกษากัน ซึ่งก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจประเด็นหนึ่งเหมือนกันนะครับระหว่างยวนกับบรูไนกับเรื่องของการศึกษาในอาเซียนเนี่ยเขาก็จะจับมือ ดำเนินการในด้านนี้ด้วยกันนะครับแต่ว่าที่เวียดนามนะครับตำรวจเวียดนามได้จับกุมเหงียนมันตวงครับเจ้าของคลินิกศัลยกรรมเถื่อนในกรุงฮานอยหลังจากนำศพคนไข้สาววัยสามสิบเก้าปีที่เสียชีวิตบนเตียงผ่าตัดนะครับขณะผ่าเสริมหน้าอกนี่คล้ายๆคดีนี้เกิดในบ้านเราที่กำลัง เป็นข่าวการลงโทษกันอยู่ในขณะนี้นะครับ เขาก็เอาศพเนี่ยไปทิ้งแม่น้ำนะครับเพื่ออำพรางคดีเมื่อวันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งจนบัดนี้ยังไม่พบศพเลยครับ สำนักข่าวเวียดนามนิวส์นะครับได้รายงานอ้างคำให้การของ นายเหงียนนะครับระบุว่าหญิงสาวมาที่คลินิกครับเพื่อผ่าตัดเสริมทรวงอก แต่หลังจากผ่าตัดไปราวหกชั่วโมงครับหญิงสาวเริ่มชักกระตุกนะครับแล้วก็นายเหงียนกับแพทย์ผู้ช่วยพยาบาลยื้อชีวิตไว้แต่ไม่สำเร็จครับจากนั้นเหงียนจึงขนศพใส่รถยนต์ขับไปทิ้งที่สะพาน ถันจี้นะครับและทิ้งศพลงแม่น้ำครับต่อมาสามีของผู้ตายนะครับซึ่งไม่รู้มาก่อนว่าภรรยาไปผ่าตัดนะครับสังเกตเห็นว่าภรรยาหายไปนานผิดปกติครับจึงค้นเข้าของในบ้านและก็พบใบนัดจากคลินิกก็จึงเข้าแจ้งความจนขยายผลไปสู่การจับกุมดังกล่าวนะครับ ด้านกระทรวงสาธารณสุขวันนี้ต้องมาดูนะครับบ้านเราก็ควรจะต้องดูกรณีแบบนี้เหมือนกันบ้านเรามีคลินิกมีโรงพยาบาลมีหมอรับทำแบบนี้มากมายเหลือเกินนะครับ กระทรวงสาธารณสุขในเวียดนามแถลงแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของหญิงสาวรายนี้นะครับและประณามนายเหยียนว่าทำผิดจรรยาแพทย์ครับโดยรับปากจะประสานงานกับตำรวจเพื่อสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งสั่งระงับใบประกอบโรคศิลป์ของนายเหยียนนะครับรายงานก็ระบุว่าเหงียนเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลรัฐครับโดยมีเพียงใบอนุญาตทำธุรกิจไม่มีใบอนุญาตเปิดคลินิกศัลยกรรมนะครับแต่ลักลอบเปิดมาตั้งแต่เดือนเมษายนครับทั้งนี้บุคลากรด้านสาธารณสุขของเวียดนามนะครับมีรายได้ต่ำมากโอ้อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าทำไมจึงต้องไปชิงเปิดคลินิกกันนะครับบุคลากรด้านสาธารณสุขของเวียดนามมีรายได้ต่ำมากครับส่วนใหญ่จึงต้องหารายได้เช่นเป็นเป็นรายได้เสริมนะครับเช่นเปิดคลินิกโดยมีแพทย์ของโรงพยาบาลรัฐหลายคนแอบเปิดคลินิกเถื่อนครับหรือรับรักษาที่บ้านตัวเองขณะที่ผู้หญิงเวียดนามนิยมผ่าตัดเสริมความงามมากขึ้นเรื่อยๆครับอันนี้เป็นหน้าที่ดูแลของกระทรวงสาธารณสุขนะครับบ้านเราก็ก็ต้องมองตรงนี้แต่บ้านเรานี่รายได้ของฝ่ายสาธารณสุขเนี่ยสูงนะครับในบ้านเราจะไม่เหมือนจีนอันนี้ก็เป็นส่วนไม่ไม่เหมือนกับเวียดนามนะครับซึ่งต่างกัน เราก็ต้องไปเรื่องที่ที่ที่จีนนะครับที่จีนก็มีสิ่งที่น่าสนใจหลายๆประเด็นนะครับซึ่งเป็นประเด็น ที่น่าคิดทีเดียวนะครับเอาด้านของศิลปะบ้างครับด้านศิลปะเราไม่ค่อยจะได้พูดถึงด้านศิลปะสักเท่าไหร่นะครับมีแต่เรื่องของการเมืองและสังคมเป็นส่วนใหญ่ ที่จีนนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยงานกิจการโบราณสถานนะครับและผู้อำนวยการคณะกรรมการดูแลพื้นที่มรดกทางวัฒนธรรมเมืองเจ้าหยางนะครับมณฑลเหลียวหนิง อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนนะครับถูกพรรคคอมมิวนิสต์ปลดจากตำแหน่งนะครับหลังอนุมัติการซ่อมแซมภาพจิตรกรรมฝาผนังในวัดเก่าของสมัยราชวงศ์ชิงนะครับโดยไม่ขออนุญาตจากต้นสังกัดครับซึ่งผลงานซ่อมซ่อมที่เสร็จเปลี่ยนจากภาพศิลปะเก่าแก่เป็นภาพการ์ตูนสีสันฉูดฉาดนะครับจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในอินเทอร์เน็ตอย่างดุเดือดที่สุดครับบ้านเราต้องดูแลเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ เอ่อบางทีก็ภาพจิตรกรรมดีๆนี่ถูกทำลายซ่อมก็ไม่เป็นครับไปทาสีทับเป็นสีปัจจุบันเป็นสีสมัยใหม่นะครับสีทางด้านเทคนิคสมัยใหม่ทั้งนั้นมันก็ทำให้ภาพที่มีคุณค่าดั้งเดิมเนี่ยมันสูญหายไปอันนี้ยิ่งหนักเลยครับคือเอ่อเปลี่ยนจากภาพศิลปะเก่าแก่เป็นภาพการ์ตูนเลยนะครับจนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในในอินเทอร์เน็ตอย่างอย่างดุเดือดนะครับกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นหลังมีคนนำภาพก่อนและหลังซ่อมแซมมาโพสต์เปรียบเทียบกันนะครับและส่งผลให้นักท่องอินเทอร์เน็ตรุมตำหนิการ ทางการเมืองนะครับเจ้าหยางและก็นายหลี่ไห่เฟิงนะครับหลี่ไห่เฟิงเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกล่าวว่าข้าราชการที่รับผิดชอบถูกปลดแล้วครับตอนนี้เพราะสั่งบูรณภาพเขียนอายุกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ปีนะครับโดยพลการซึ่งตามขั้นตอนต้องยื่นเรื่องไปยังหน่วยงานกิจการโบราณสถานระดับมณฑลเสียก่อนก็เหมือนกรมศิลปากรของเรานะครับหรือหน่วยงานของศิลปากรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ก็เป็นเป็นเป็นจุดสำคัญนะครับถ้าบอกว่า ศิลปะนี่มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับอย่าไปทำอะไรแบบแบบทำลายซะง่ายๆเลยคิดกันง่ายๆนะครับบ้านเรานี่เรื่องของวัดวาอารามกับ กับศิลปะที่อยู่คู่วัดวาอารามมาเป็นเวลานานเนี่ยมักจะถูกมองข้ามจากคนปัจจุบันอย่างไม่น่าเชื่อนะครับไม่ไม่ไม่มีสำนึกทางด้าน วัฒนธรรมสักเท่าไหร่นักนะครับว่ามันควรจะเป็นสิ่งที่มีค่าและควรที่จะอยู่ต่อไปครับ ของจีนนี่มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับคือทีวีจีนนะครับโฆษกสำนักข่าว ซี ซี ที วี ของรัฐบาลจีนก็แถลงชี้แจงว่าข้อความซึ่งโพสต์ผ่าน Twitter ซี ซี ที วี นะครับที่มีเนื้อหาว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับสั่งสอบสวนในโจหยงกัง หนึ่งในสมาชิกปูริตบูโรนะครับปูริตบูโรของ สมัยประธานาธิบดีหูจินเทาในข้อหาคอร์รัปชันนั้นนะครับเป็นฝีมือของคนร้ายผู้อยู่เบื้องหลังการเจาะบัญชี Twitter นะครับซึ่งสถานีขอยืนยันว่าเป็นข่าวที่ไม่มีมูลความจริงและได้ลบข้อความดังกล่าวไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งสำหรับการถูกแฮ็กเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกินในตอนนี้นะครับเกิดขึ้นจนจนทำให้เรารู้สึกว่าโอ้มันเป็นเรื่องอ่าเป็นเรื่องที่ซ้ำซ้อนกันนะครับ การถูกแฮ็กการดักฟังข้อมูลเนี่ยก็เลยกลายเป็นประเด็นของโลกครับรวมทั้งที่ ฝรั่งเศสนะครับเป็นความตึงเครียดระหว่างฝรั่งเศสกับสหรัฐอเมริกาครับหนังสือพิมพ์เรอมองของฝรั่งเศสระบุว่าหน่วยความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐนะครับ เอ็น เอส เอ ดักฟังโทรศัพท์ในฝรั่งเศสกว่า เจ็ดสิบจุดสาม ล้านรายนะครับ โอ้ค่อนข้างเยอะนะครับ เจ็ดสิบจุดสาม ล้านสายนะครับล่าสุด เอ็น เอส เอ ก็แถลงว่าไม่เป็นความจริงครับแต่ว่าฝรั่งเศสบอกว่าถูกดักฟังไป เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ล้านสายนี่ก็มากนะครับ เจ็ดสิบจุดสาม ล้านสายครับเจมส์แคปเลอร์ครับผู้อำนวยการ เอ็น เอส เอ ก็เผยว่าบทความดังกล่าวนะครับเป็นข้อมูลเท็จนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลเท็จที่ชี้นำให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับหน่วยความมั่นคงของสหรัฐครับเลอมองเผยแพร่ข่าวที่มีข้อมูลอยู่บนพื้นฐานการเปิดโปงของเอ็ดเวิร์ดสโนเดนนะครับ ผู้แฉโครงการปริซึมนายเคปเลอร์ยังยืนยันว่าสหรัฐรวบรวมข้อมูลจากทั่วโลกจริงนะครับเพื่อป้องกันอาชญากรรมจากการก่อการร้ายนะครับส่วนด้านโฆษกรัฐบาลฝรั่งเศสก็แถลงว่าการจะตอบโต้สหรัฐหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกระทรวงต่างประเทศครับแต่ก็เชื่อว่าจะไม่มีการใช้ความรุนแรงที่อาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอันนี้เป็นประเด็นที่ที่น่าคิดนะครับเป็นประเด็นที่ ทำให้เราต้องมองถึงการดักฟังปัจจุบันที่ระบาดไปทั่วโลกแล้วนะครับโดยมหาอำนาจของโลกเนี่ยมักจะทำอย่างนี้เสมอและพอถูกจับได้ไล่ทันก็จะลุกขึ้นมาปฏิเสธในเงื่อนไขอย่างนี้ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เกาหลีนะครับที่เกาหลีก็มีการพูดถึงการท่องเที่ยวนะครับแต่มันมี ลักษณะของการออกแบบ มิติของการท่องเที่ยวที่เราต้องต้องต้องรับฟังดูครับ กระแสการคัดค้านแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดกังวอนนะครับจังหวัดกังวอนอยู่ทางตะวันออกของเกาหลีใต้ครับ หลังจากสำนักงานใหญ่เขตทะเลตะวันออกนะครับ อี เอส อาร์ เอช เนี่ยนะครับหน่วยงานบริหารท้องถิ่นจังหวัดกังวอนประเทศเตรียมเปิดหาดเปลือยกายนะครับ หาดเปลือยกายนี่จะเป็นแห่งแรกของประเทศเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติครับนะครับบ้านเรานี่ไม่ไม่ต้องอะไรเลยครับเปลือยกันก็เป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับในปัจจุบันนี้แต่เกาหลีนี่จะเปิดเป็นทางการที่จังหวัดกังวอนเนี่ยเป็นเป็นเป็นแห่งแรกนะครับเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ สำนักงาน เอส อาร์ เอช มี เอส เนี่ยนะครับมีโครงการจัดโซนหาดเปลือยกายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับอีกสี่ปีข้างหน้าเพื่อโปรโมทชายหาดสวยงามขึ้นนะครับที่เป็นชายหาดสวยงามที่ขึ้นชื่อของจังหวัดให้เป็นที่รู้จักในกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติครับโดยเป็นส่วนหนึ่งของแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดซึ่งเจ้าหน้าที่ระบุว่าหากชาวบ้านไม่ให้ความร่วมมือครับการส่งเสริมให้ให้กังวอนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็คงไม่เป็นผลแล้วครับทั้งนี้แนวคิดของโครงการนี้มีขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับมันย้อนหลังไป แปด ปีที่แล้วแต่ถูกต่อต้านมาโดยตลอดครับโดยชาวบ้านตำหนิว่าทำให้ภาพลักษณ์นะครับของพื้นถิ่นเสื่อมเสียนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นประเด็น ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับเราก็ต้องมองว่าโลกของเรานี่ก็มีนัยยะประเด็นต่างๆเกิดขึ้นหลายส่วนนะครับในปัจจุบันนี้แล้วก็ทำให้เราได้มองเห็นว่าการท่องเที่ยวนี่มีอิทธิพลค่อนข้างมากนะครับมันเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมได้เลยมันต้องต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับและบ้านเราในปัจจุบันนี้ก็มองเห็นแล้วครับว่าถ้าจะรวมกันในอาเซียนเนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งที่เห็นชัดๆนี่คือการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นการออกแบบมิติของการท่องเที่ยวขึ้นมาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่น่าจับตานะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ สำหรับวิกฤตชัตดาวน์นะครับมันก็น่าจะมีบทสรุปนะครับว่ามันมันก็ถือว่าสิ้นสุดไปแล้วนะครับในช่วงนี้ในสหรัฐอเมริกาชัตดาวน์ของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งพรรครีพับลิกันเป็นฝ่ายถอยกรูดไปนะครับไม่ได้สิ่งที่ตนเองได้ขู่กรรโชกรัฐบาลของประธานาธิบดีบารักโอบามาไว้เลยครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับอย่างไรก็ตามถึงแม้สหรัฐและทั่วโลกจะรอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจจากเกมการเมืองครั้งนี้ไปได้นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายหรือหมายความว่าชาวอเมริกันจะหายใจได้ทั่วท้องนะครับเพราะรีพับลิกันจะมีกลไกสำคัญที่อาจจะนำมาแบล็กเมย์โอบามาอีกนะครับเพื่อให้ยอมกระทำในสิ่งที่พวกตนต้องการได้อีกนั่นคือการโหวตผ่านงบประมาณและเพดานหนี้ยกต่อไปในต้นปีหน้านี้แหละครับ เพราะสถาบันที่สำคัญที่สุดนะครับมันเป็นเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าไม่แน่ชัดว่ารีพับลิกันเข็ดขยาดหรือยังแต่ที่แน่ๆนะครับคือถ้าหากรีพับลิกันเล่นการเมืองนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จะเกิดความเสียหายต่อสหรัฐในระยะยาวแน่นอนครับเพราะตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากโพลสำรวจออกมาเนี่ยประชาชน ชาวอเมริกันเนี่ยนะครับอเมริกันชนเนี่ยไม่ชอบรีพับลิกันนะครับคือคือคือแทนที่จะไปโทษโอบามาเนี่ยโทษโอบามาน้อยกว่าโทษรีพับลิกันครับมันก็เลยเป็นการที่เสียคะแนนหรือเปล่าๆครับทำแบบนี้นะครับ ที่สำคัญก็คือว่าสถาบันการเงินทั่วโลกจะหมดความมั่นใจในเสถียรภาพของสหรัฐไปโดยปริยายนะครับถ้ารีพับลิกันยื้อเล่นกันแบบนี้คล้ายๆบ้านเรานะครับก็ยื้อกันไปยื้อกันมาแบบนี้เสถียรภาพของประเทศมันก็เลยไม่สร้างความมั่นใจให้กับต่างชาติครับประเด็นสำคัญก็อยู่ที่ว่ามันไม่รู้ว่าวันไหนนะครับรีพับลิกันเดโมแครตจะตกลงกันไม่ได้นะครับจะเลยเส้นตายและสหรัฐจะต้องชักดาบขึ้นมาจริงๆแหละครับคือจะต้องเบี้ยวหนี้ขึ้นมาจริงๆนะครับดังนั้นอาจจะถึงเวลาแล้วที่ประชาชนชาวอเมริกันต้องยอมรับว่าระบอบประชาธิปไตยในปัจจุบันนะครับในประเทศของตนนั้นเปิดทางให้กลุ่มขวาจัด หรือสุดโต่งนะครับยึดกลุ่มพรรคการเมืองใหญ่ของประเทศได้ครับและกลุ่มเหล่านี้ก็จะจับชะตากรรมของประเทศเป็นตัวประกันได้บ่อยๆก็คือจับเอาชะตากรรมของประเทศเนี่ยมาเล่นเกมเลยนะครับเราก็จะทำได้บ่อยๆด้วยแบบกรณีชัตดาวน์ที่ผ่านมาครับดังนั้นก็เลยมีเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐนะครับยกเลิกกรอบของเพดานหนี้ได้แล้วครับเพื่อไม่ให้พรรครีพับลิกันนำไปใช้เป็นเครื่องต่อรองเช่นนี้อีกในอนาคตนะครับเพราะการต่อสู้ทางการเมืองนั้นสมควรถูกแยกออกจากกลไกที่กระทบต่อประเด็นความมั่นคง และสวัสดิภาพของสาธารณชนอย่างเด็ดขาดครับอันนี้ก็คือว่าอย่าไปเล่นกับไฟมากๆนะครับถ้าเล่นกับไฟมากๆเนี่ยมันก็ลำบาก ในเรื่องในเรื่องที่จะทำให้อะไรล่ะครับความสงบมันเกิดขึ้นนะครับดีไม่ดีมันมีผลกระทบ ทำให้ความล่มสลายเกิดขึ้นเลยนะครับนั่นเป็นเป็นจุดที่สำคัญ บ้านเรานี่รายการ The Voice ได้รับความนิยมนะครับในการประกวดร้องเพลงแต่ว่าที่ทางจีนนะครับก็มีการสั่งปิดรายการเกมโชว์ The Voice และ American Idol ภาคภาษาจีนที่ออกอากาศผ่านทีวีดาวเทียมนะครับ เหตุผลของเขาก็คือหวังดึงผู้ชม รายการทางโทรทัศน์แห่งชาติเพิ่มขึ้นนะครับว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าแหมมันมันมองหลายด้านนะก็คือให้มองรายการของให้ดูรายการของของของจีนเองมากๆนะครับก็เลยก็เลยถอดรายการปิดรายการ The Voice ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็น รายการที่มีเรตติ้งสูงนะครับ American Idol แล้วก็ The Voice นะครับ อันนี้เป็นรายงานนะครับที่เกิดขึ้นว่าทางการจีนได้ออกมาตรการควบคุมการออกอากาศโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมให้เพิ่มรายการข่าวนะครับอันนี้เป็นมิติทางสื่อมวลชน ให้เพิ่มรายการข่าวเนื้อหาด้านเศรษฐกิจด้านวัฒนธรรมนะครับและวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไปครับ และก็จำกัดการนำเสนอรายการประกวดทักษะด้านการร้องเพลงแบบเดียวกับรายการ American Idol นะครับและก็ The Voice ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มผู้ผลิตและผู้ชมครับ จีนก็บอกว่าผู้ผลิตรายการในมณรัฐต่างๆจีนนี่มีมณฑลนะครับมลรัฐต่างๆของจีนนั้นต่างมุ่งผลิตรายการลักษณะดังกล่าวที่มีต้นทุนต่ำนะครับแต่มีรายได้จากการโฆษณาเป็นจำนวนมากคือหมายถึงว่าเอามาเอามาทำเลียนแบบกันนะครับผลิตกันเองในแต่ละมณฑลเนี่ย ก็ลงทุนไม่มากนักนะครับแต่ว่า ได้โฆษณาเป็นจำนวนมากแล้วก็เผยแพร่ผ่านโทรทัศน์ ดาวเทียมนะครับแต่นับจากปีหน้าเป็นต้นไปครับผู้ผลิตต้องขออนุญาตจากหน่วยงานกำกับการออกอากาศก่อนนะครับและจำกัดให้สถานีโทรทัศน์แต่ละช่องสามารถนำเสนอรายการประเภทนี้ได้เพียงรายการเดียวครับ ที่ผ่านมานะครับจีนพยายามจำกัดการนำเสนอรายการโทรทัศน์สไตล์อเมริกันมาโดยตลอดครับเพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับเนื้อหาที่ร่อแหลมและพยายามผลักดันให้ประชาชนหันมาร่วม รับข่าวสารกันมากขึ้นครับในหลิวชานยิงนะครับนักรัฐศาสตร์แห่งสถาบันรัฐศาสตร์จีนก็ตั้งข้อสังเกตว่ามาตรการใหม่ของทางการจีนนี่เกิดขึ้น เกิดขึ้นมาเพราะว่าโทรทัศน์ดาวเทียมแย่งชิงผู้ชมไปจากสถานีโทรทัศน์ China Central Television ที่เรารู้จักกันในนาม ซี ซี ที วี นะครับของทางการจีนแต่มาตรการที่ออกมาเป็นการช่วยเหลือ ซี ซี ที วี เพื่อให้ทำหน้าที่เผยแพร่ข่าวสารจากรัฐบาลไปยังประชาชนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ ซี ซี ที วี กำลังดังตอนนี้นะครับโดยเฉพาะกับกรณีของ เอ่อการที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ Starbucks อะไรพวกนี้นะครับแล้วเราจะนำประเด็นนี้มา มาเล่าสู่กันฟังในใน ในประเด็นที่มีการวิเคราะห์กันค่อนข้างดีนะครับ Starbucks ก็กำลังดังเหมือนกันฟ้อง Starbucks ที่ถนนพระอาทิตย์ของบ้านเราเนี่ยก็เลยเป็นประเด็นต่อๆกันมาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการช่วยสถานีของรัฐครับสถานีของรัฐต้องทำรายการให้ให้ดีนะครับและน่าสนใจไม่อย่างนั้นก็คงจะจะแพ้สถานีย่อยทั้งหลายนะครับที่เกิดขึ้นในบ้านเราก็เช่นเดียวกันนะครับประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจในมิติของสื่อมวลชนครับวันนี้เวลาของพบโลกหมดลงนะครับพบกับผมได้ใหม่ ในวันจันทร์ครับสกุลบุณยทัตนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
พบโลก